ราศีตุล ในเดือนนี้การทำงานยังต้องผจญกับปัญหาที่หลากหลาย ในช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการเริ่มนำเงินออกมาใช้ เพื่อลงทุนหรือเริ่มสร้างกิจการใหม่ๆ ที่คุณวางเอาไว้ก่อนหน้านี้ การใช้เงินเพื่อประกอบธุรกิจหรืองานต่างๆในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่นัก การเงินในเดือนนี้อยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควร มีโอกาสรับทรัพย์ทั้งจากเรื่องงานเองรวมถึงโชคลาภของคุณเองด้วยเช่นกันนอกจากนี้คนสนิทคุณบางคุณจะสามารถช่วยสนับสนุนการเงินของคุณอีกด้วย ความรักช่วงเดือนนี้ถือว่ามีเรื่องน่าสนใจมากทีเดียว มีโอกาสจะเจอการเปลี่ยนครั้งใหญ่จนทำให้คนที่โสดอยู่มีคู่อย่างจริงจังได้เลย นอกจากนี้ช่วงนี้คุณจะเริ่มมีคนเข้ามาหาคุณก่อนอย่างจริงจัง ซึ่งบางทีคุณเองอาจยังไม่ทันได้สังเกตเห็นคนที่จะเข้ามานี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ